สวัสดีครับ วันนี้เราจะมาสอนจับคอร์ดนะครับ หลังจากที่เราสอนตั้งสายไปแล้วในคลิปก่อนนะครับ คลิปนี้เราก็จะมาสอนจับคอร์ดนะครับ อันแรกเอาคอร์ดเอาคอร์ด C ก่อนนะครับ คอร์ด C เขาบอกว่าสายหนึ่งช่องสามนะครับ จะเป็นเสียงอย่างนี้นะครับหนึ่งช่องสามต่อไปเป็นคอร์ด A M นะครับ หรือ A minor นะครับ A minor A minor ก็จะเป็นสายสี่ช่องสองนะครับ มันก็จะเป็นเสียงอย่างนี้นะครับ อันนี้นะ ต่อไปก็จะเป็นคอร์ด F นะครับ คอร์ด F ก็จะเป็นสายสองช่องที่หนึ่งสายสี่ช่องที่สองนะครับ ก็บางคนก็ใช้นิ้วชี้กดสายสองบางคนก็ใช้นิ้วกลางกดสายสี่แล้วแต่ถนัดนะครับ ก็จะเป็นเสียง อย่างนี้นะครับ คอร์ด F นะครับ ต่อไปคอร์ด G คอร์ด G ใช้นิ้วชี้นะครับ นิ้วชี้กดที่สายหนึ่งหนึ่งสองสามนะครับ ช่องที่สองนะครับ แล้วก็ใช้นิ้วกลางกดที่สายสองช่องที่สามนะครับ ก็จะเป็นเสียงแบบนี้ หรือบางคนถนัดใช้นิ้วนิ้วนางกดสายสองช่องที่สามก็ได้นะครับ เป็นแบบนี้เสียงแบบนี้เนาะหรือบางคนก็จะกดสายสี่ด้วย สายสี่ช่องที่ห้านะครับ ก็จะกดเสียงนี้ด้วยอ่าก็จะเป็นคอร์ด G นะครับ อันนี้สี่คอร์ดนี้นะครับสี่คอร์ดนี้อ่าจับสี่คอร์ดนี้ได้นะครับ เราก็สามารถที่จะเล่นเพลงได้ประมาณร้อยร้อยเพลงเลยนะครับ เล่นได้ร้อยเพลง เดี๋ยวคลิปต่อไปเราจะมาสอนการตีคอร์ดนะครับ ว่าเราจะตีคอร์ดยังไงนะครับสำหรับคลิปนี้ บ๊ายบาย